Pick a card วันนี้ก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามานะคะ ให้ลูกดวงทั้งหลายที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ได้อธิษฐานจิตขอให้ดวงจิตที่คอยคุ้มครองเราเทวดาประจำตัวเรารวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเปิดดวงเปิดทางให้แม่หมอพลอยนิตาได้อ่านดวงอ่านไพ่เราได้อย่างแม่นยำแล้วนะคะ แล้วก็มาเลือกไพ่กันนะคะ จะมีทั้งหมดสามใบ ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สาม หนึ่ง สอง สาม สำหรับใบที่หนึ่ง พระศุกร์ห้อยหัว แม่หมอมองว่าสิ่งที่จะเข้ามามันคือผลลัพธ์ค่ะ ผลลัพธ์ของอะไรบางอย่างที่เราได้กระทำและลงแรงมาอย่างยาวนาน อะไรที่เราตั้งใจอยากได้อยากมีหรือวางแผนไว้แบบตั้งแต่เนิ่นๆนานๆเลยนะ มีโอกาสที่จะมีทิศทางที่ดีขึ้น หรืออาจจะได้รับข่าวดีในสิ้นเดือนนี้ โอเคต่อมาไพ่หมายเลขสองนะคะ พระอังคาร <laughs> พระอังคารก็คือเทพแห่งนักรบนะคะ สู้รบจนชนะ แต่ระหว่างสู้รบนั้นเหนื่อยมาก เหนื่อยสุดขาดใจอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ยอมแพ้ ฉันจะสู้เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ฉันต้องการ และมันก็ได้จริงๆ ขอย้ำนะคะว่าต้องไม่ท้อ ต้องสู้ สวนดวงเท่านั้น ถ้าไปดูดวงที่ไหนมาแล้วบอกว่าไม่ดีไม่ดีไม่ดี และเราไม่เชื่อเราสวนดวง มีโอกาสที่ดวงจะกลับมาปังนะคะ สำหรับไพ่หมายเลขสามนะคะพญาพิเภก ถ้าใครสายโชคลาภอาจจะมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากความฝันจากครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พญาพิเภกมันคือความแบบยังไงดีเซนส์ละกัน เซนส์ว่าเอ้ยเราจะได้อันนี้นะ อันนี้มันน่าจะดีนะ มันน่าจะออกมาดีนะ เหมือนกับว่าให้เชื่อเซนส์ตัวเองแล้วสิ่งนั้นมันจะออกมาดี อย่างเช่นแบบภายในสิ้นเดือนนี้เราคาดหวังว่าเราจะได้จุดๆๆๆก็มีโอกาสที่จะได้ ไว้เจอกันใหม่ใน Pick a Card ครั้งหน้านะคะ ขอให้มีเรื่องดีๆเข้ามาดังคำทำนายกันทุกคนนะคะ สาธุ